ธอจึงพากุมารทองทั้งสามตัวนั้นกลับบ้าน เหตุการณ์ที่ชวนขนลุกเกิดขึ้นกับครอบครัวผมทุกวัน วิญญาณของเด็กทั้งสามคนออกมาจากกุมารทองนั้น แต่วิญญาณพวกนั้นไม่ยอมให้เธอมีใคร คบใคร แม้กระทั่งผมผู้เป็นสามี เมื่อเป็นเช่นนั้น เธอบอกกับผมว่า ลูกของเธอไม่ต้องการคุณ นอกจากฉัน แล้วเธอก็ได้นำมีดปลายแหลมที่แอบไว้ข้างหลังมาแทงผมหลายแผล พ่อแม่ญาติพี่น้องของเธอที่เป็นห่วงเธอมาเยี่ยมเธอที่บ้าน เธอก็วางยาในอาหารจนพวกเขาตายไปทั้งหมด เพียงเพราะลูกของเธอบอกว่า แม่ห้ามมีใคร แม่ห้ามรักใคร แม่ต้องรักพวกหนูเท่านั้น